สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเด้อจ้า มื้อนี้มาเอ่อออกมาเก็บฟักทองเด้อจ้ามื้อนี้ มื้อนี้ตั้งใจมาให้น้ำฟักทอง แต่ว่าได้มาเก็บเลยเด้อจ้าส่งบรรยากาศในการเก็บฟักทองมาให้ ให้ท่านผู้ชมและให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งเด้อจ้า แปลงนี้ก็ลงคลิปหลายหลาย อี พี แล้วนะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็ออกมาเก็บวังบ่ายสี่โมงกว่าๆเด้อจ้ะ ดกมากเลยจ้ะ เก็บออกมานี่ค่อยรู้ว่าดกมากๆเลยจ้ะ หน้าหน้าสวนเท่าไหร่นะคะเฮีย หน้าสวนตอนนี้ก็ได้ยินข่าวว่าประมาณสิบ สิบ สิบห้าบาทนี่แหละค่ะ ประมาณนี้เด้อจ้ะเนาะ โอ้ย คนละจ้ะ ก็เก็บบรรยากาศมาฝากท่านผู้ชมนะจ้ะ ฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านนะจ้ะ ฝากฟักทองนี่มีแต่ลูกหนักๆเด้อจ้ะ พันข้าวตอกเนาะ นะจ้ะ กองไว้อยู่นี่ นี่เนาะ นี่มื้อนี้สิแล้วบ่บูนี่จ้ะ ฟักทองราคาดีมากเลยนะจ๊ะ ช่วงนี้เนาะ เก็บยังไม่ถึงครึ่งเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ เฮียเราก็เก็บออกมากองไว้นะจ๊ะ เราเก็บออกมากองไว้นะ นี่เนาะ จะไล่เก็บใส่รถไว้นี่จ้ะ เดี๋ยวก็จะไล่เอ่อเก็บ เก็บใส่รถเด้อจ้ะ ก็ราคาก็พอฟังอยู่นะจ๊ะเนาะ แต่ว่าบ่รู้ว่าจั่งใด สิเอาไปส่ง ส่งไสนะจ๊ะ แต่ว่าช่วงนี้ฟักทองบ่ค่อยมีเนาะ ฟักทองไม่ค่อยมี ก็ เรื่อง เรื่อง เรื่องขายนี่ก็ ก็ ก็บ่ได้คิดหยังหลายดอกจ้ะ น่าจะมี น่าจะมีที่รับอยู่เนาะ เอาไป เอาไปวางขายอยู่ อยู่ร้าน ร้านส้มตำแม่นี่ก็ ก็น่าจะขายดีนะคะ โลละยี่สิบบาทเนาะ ถ้าขายปลีกนะคะ นี่นะจ๊ะ นู่น กองไว้นะคะ <laughs> เหมือนจะไม่ดกนะคะ เหมือนจะได้ไม่เยอะนะคะ คือจังจะได้บ่หลายนะเนาะ แต่ว่าเห็นเฮียเก็บออกมากองไว้ เมื่อกี้นี่ก็ไปให้น้ำพริกนะจ๊ะเนาะ นะ แล้วหอบออกมา ก็อยากส่ง ส่งภาพให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งล่ะ เราก็เก็บผู้เดียวอยู่ตอนนี้ ตอนนี้เราก็ ทั้งยิ้มทั้ง อันนี้ละล่ะ <laughs> ลดหุ่นนะเฮีย หุ่นนะจ๊ะ โอ้ยสะอ่อนเนาะ นู่นน่ะ นี่นะ ยังเหลืออีกเยอะเด้อจ้ะ นี่ยังเหลืออีกหลายเนาะ เนี่ยจ้ะ เยอะแล้ว เยอะ เยอะ เยอะค่ะ เยอะมาก นู่นน่ะอีกกองหนึ่งก็ เก็บขึ้นแล้วนะจ๊ะเนาะ เนาะ เฮ้ยโอ้ย นี่นะจ๊ะ ลูกงามๆนะจ๊ะแต่ลูกงามๆเนาะฟักทอง ฟักทองที่เก็บมานะก็มีแต่ลูกโอ้ยอย่างเช่นลูกนี้เนาะ โอ้ลูกนี่สามโลแล้วจ้ะลูกนี่สามโลเนาะ นะจ๊ะสามโล ฮะ เนี่ยแล้วก็อะไร เก็บออกล็อตแรกนั่นเอ่อสิบเก้าลูกนะจ๊ะเนาะเก็บเอ่อฝากไปทำบุญ ไปทำบุญกับถวายปู่เกศแก้วอยู่วัดหนองบัวลำพูนะคะ เอาไปล้อมพระใหญ่นะคะ ฟักทองมามีเนาะก็ถวายเพิ่นไปสิบเก้าลูกนะจ๊ะล็อตแรกนะ กองฟักทองเนาะ อืมจ้ะ อ่ะเดี๋ยวเราก็จะไล่เก็บไล่เก็บขึ้นรถแล้วเนาะ เนี่ยแล้วก็อยู่ในสวนฟักทอง ตรงบรรยากาศให้เบิ่งเนาะ ป่าเป็นป่าพริกเก่านะจ๊ะเป็นป่าพริกเก่า เป็นป่าพริกเก่านะจ๊ะ ไปหลังรถกัน นี่ก็อีกอีกหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเขาจะขนขึ้นรถนะจ๊ะเนาะ ขนขึ้นรถอยู่ท้ายรถก็มีนะ ท้ายรถก็มีเนาะ เฮีย เฮียเราอยู่ อืม เรากำลังเมามันกับการเก็บเกี่ยวฟักทองเนาะ <laughs> นี่ นะจ๊ะขนขึ้นรถ อืมเอาฟักทองขึ้นรถ อ่าอยู่หลังรถก็มีนะคะ นี่เนาะ เก็บขึ้นมาบ้างแล้วนะเป็นบางส่วนเนาะนี่นะจ๊ะเนาะ นี่ ขึ้นมาบ้างแล้วเป็นบางส่วนเนาะ นะคะ เฮียเราก็มีหน้าที่เก็บนะจ๊ะ ทางนี้ก็มีหน้าที่เก็บฟักทองขึ้นรถนะจ๊ะ เฮียขยับรถก่อนขยับรถก่อน นี่ นู่นนะจ๊ะ นี่อยู่ในรถนะคะ โน่ ฟักทองขึ้นรถนะคะ เดี๋ยวเรา เก็บฟักทองขึ้นรถนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวเก็บฟักทองขึ้นรถก่อนเนาะ นี่นะจ๊ะ กล่องนี้นะคะ นี่ นู่นเหลืออีกสองอะนะคะ เฮียเราก็กำลังไล่เก็บอยู่เนาะ ตะวันตกดินกันนะที่ก็น่าจะพอนะคะ เดี๋ยวไล่เก็บขึ้นรถนะคะ นี่ นี่ ดับรถเก็บดีๆก่อน นู่น คนเก็บไปอยู่ในสวน นี่ก็มีหน้าที่ ขนฟักทองขึ้นรถจ้า นะ ขนฟักทองขึ้นรถ นี่ เนี่ยจ้ะเนาะโอ้เฮีย มาแล้วเฮีย หอบฟักทองมาแล้วเฮีย มันน่ะ ซุ่มแล้วหอยเบิ่ง เฮียเฮียเอามาขึ้นรถเลยได้ เฮียเอามาขึ้นรถเลยเดี๋ยวจะขึ้นไปเลี้ยง เราหอบมาแล้วนะคะ แล้ว
เจ็บก็บ่เอาอิหยังมาเนาะ
เอา เราไม่เอ่ออันนี้คือเป็นการเก็บแบบว่า บ่ได้ตั้งท่าสิออกมาเก็บฟักทองเด้อแต่ เอฟ ซี บอกไว้ก่อนก็เลยบ่ได้ บ่ได้มีเข่งบ่ได้มีอีหยังมากนะจ้ะ แบบว่ามันแก่มื้อนี้มีเวลาเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยออกมาเก็บ แต่ก็บ่เป็นหยังดอกจ้ะ เมื่อยก็นี่เฮาก็เฮ็ดมาแล้วเนาะ โนลูเฮาก็เจอมาแล้ว ขนขนเงินได้นี่ขนเงินขึ้นรถเนาะ ขนเงินขึ้นรถ <laughs> นั่นนะจ้ะ เบิดละติเฮียหรือเอาซ้ำนี้ก่อน มื้ออื่นก็สิทำการ เอาไปส่งนะจ๊ะเนาะ ฟักทองช่วงนี้ไม่ค่อยมีนะคะ คิดว่าเอาไปส่งร้านไหนอ่ะเขาก็คงเอาอยู่เนาะ เอ่อที่เคยที่เคย ที่เคยส่งฟักทองมานะจ๊ะ เพิ่นก็เอาอยู่ร้านละสองร้อยสามร้อยโล เพิ่นขายแป๊บเดียวเด้อจ้ะเบิดเนาะเพิ่นนั่งขายไหม ช่วงนี้นะนี่คนตัดอ้อยเนาะจ้ะคนตัดอ้อย เพิ่นตัดอ้อยเพิ่นก็ เพิ่นก็สิซื้อบักฟักไปแกงเลี้ยง เลี้ยงคนงานเพิ่นเนาะจ้ะ เนี่ยเราคนมา คนละจ้ะ หลายเติบเนาะกี่เก็บยังบ่ทันได้หมดนะจ้ะ มันเก็บมันเก็บได้บ่พร้อมกันนะจ๊ะเนาะมันมันก็มีเอ่อหน่วยที่ยังเก็บบ่ทันได้ได้คือมันยังอ่อนอยู่ อ่อนอยู่นี่ก็หลายนะจ๊ะโอ้มีแต่หนักๆนะ จับเบิ่งนี่จังซี่ลูกนี่ลูกละโลพอดีหน่อยๆ บ่ได้ตั้งท่าออกมาเก็บฟักทองพี่น้องเอ้ย ตั้งท่าออกมาหดน้ำ หดน้ำบักพริกกับหดน้ำบักอื้อนี่ล่ะเนาะ บัดนี้ได้บักอื้อกลับบ้านเต็มรถ <laughs> โอ้บ่พอไหลเด้อจ้านี่ปลูก ยังเหลือหลายเนาะ ปลูกช่วงนี้ราคาดีเนาะจ้าถ้าผู้ใดปีหน้าผู้ใดอยากปลูกฟักทอง แนะนำให้ปลูกช่วงเดือนเอ่อกันยาสิงหากันยาเนาะแต่ว่าอันนี้เฮียเราปลูกช่วงเดือนกันยา พริกเอ่อพริกหมดอะเนาะ พริกหมดก็เลยเฮียก็เลยเอาฟักทองมาลง พริกหมดเฮียก็เลยเอาฟักทองมาลงนะคะ แต่เมื่อวานนี้เฮียเขาก็ไปถามมาเนาะ ว่าเอ่อส่งเท่าไหร่น่าจะอยู่ที่สิบห้าบาทช่วงนี้นะคะ ตลาดน่าจะโลเขาน่าจะขายกันที่ยี่สิบยี่สิบห้า ยี่สิบยี่สิบห้าแล้วเนาะช่วงนี้เนาะคิดว่าเนาะ ส่งบรรยากาศ นี่ก็ยังบ่บดนะจ๊ะเนาะยังบ่พันได้เบิด นี่นะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ยังยังยังไม่ได้เบิดนะจ๊ะนี่เนาะ เยอะมากเลยนะคะ มาเก็บกันแบบมาเก็บแบบบ่ได้ตั้งใจเนาะบ่ได้ตั้งใจว่าสิสิได้มาเก็บฟักทอง นะจ๊ะก็จะจะลุยต่อ ก็จะเอาให้มันเบิดเนาะไอ้รุ่นรุ่นนี้เนาะจะพยายามเอาให้มันเบิด จังไดก็ ฝาก เอฟ ซี กดติดตามเนาะตาเนาะกดติดตามไว้เนาะ เอ่อปลูกอันใดลงอันใดที่มีประโยชน์ก็สิลงให้ เอฟ ซี ได้เบิ่ง ทุกคลิปนะจ๊ะที่ลงได้ก็จะพยายามลงให้ดูนะคะ ที่มันเป็นประโยชน์เนาะ อันนี้ก็ จะบอกว่าปลูกฟักทองช่วงเดือนสิงหาสิงหากันยาฟักทองราคาดีนะคะ น่าจะน่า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 จะดีเกือบทุกปีเนาะถ้าปลูกช่วงนี้ได้เนาะ ถ้าหากว่าผู้ใดมีพื้นที่น่ะแนะนำให้ปลูกช่วงเดือนกันยาเนาะ ก็จะได้ราคาซบราคาสิบบาทขึ้นเนาะฟักทองลูกหนึ่งมันหนักนะจ๊ะเนาะ อ่าจังใดเฮาก็ เจอกัน อี พี หน้านะจ๊ะเนาะ ขอบพระคุณ เอฟ ซี หลายๆเด้อจ้ะทุกท่านที่เข้ามากด ชมกดเบิ่งให้กำลังใจกันนะจ๊ะเนาะ มีอันใดเป็นประโยชน์ก็สิลงให้เบิ่งเรื่อยๆนะจ๊ะเนาะเจอกัน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ